อ่ะมาดูเลยจ้ะมาดูเลยจ้ะ เขาบอกว่าต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวเพราะมันเกิดศึกใหญ่ระหว่างบุ๋มปนัดดาดาราและพิธีกรชื่อดังมากความสามารถและนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีบอกว่าอะไรมันจะมวยถูกคู่ขนาดนี้เมื่ออยู่ๆนางสาวปารีณาไกรคุปต์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความผ่าน Facebook พาดพิงถึงบุ๋มปนัดดาว่าพูดอะไรต้องระวังเพราะเป็นดาราประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจผิดไปตามได้ข่มขืนคุกคามสามารถแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญาได้ค่ะถึงอย่างไรก็ต้องขอชื่นชมดารามากความสามารถพิมพ์ผิดดารามากสามีในความตั้งใจที่และหลังจากนั้นบุ๋มปนัดดานะคะก็ได้ฟาดกลับไปว่าเข้าโซเชียลด้วยความมึนงงเมื่อสสท่านหนึ่งพาดพิงถึงอยากเรียนให้ทราบว่าก่อนจะมาแซบบุ๋มอย่าอ่านแต่พาดหัวทุกคนทราบค่ะว่าคดีข่มขืนเป็นคดีอาญาแต่ที่พวกเราพยายามผลักดันคือคดีคุกคามก่อกวนที่ยังไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเช่น อะไรอะ stalker ไล่ตามผู้หญิงทั้งที่มีชื่อเสียงและไม่มีมันเสี่ยงต่อความปลอดภัยในชีวิตกว่าจะมีกฎหมายออกมาแต่ละอย่างออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะต้องมองให้ครบทุกด้านแต่เวลาที่มีผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีประสบการณ์ทำงานหลากหลายอาชีพที่เกี่ยวข้องมารวมตัวกันมันทำให้ทุกอย่างไม่ยากเกินไปเพราะเป้าหมายคือความถูกต้องและผลประโยชน์ของประชาชนส่วนตัวบุ๋มเองที่ต้องทำงานกับ3คณะอย่างน้อยเกือบ2วันที่หายไปจากรายการทีวีมันคืองานที่ได้เงินเห็นแต่บุ๋มคิดว่าถ้ามันทำให้ผู้หญิงและเยาวชนปลอดภัยขึ้นได้บุ๋มว่ามันคุ้มที่ได้เกิดมาแล้วมีประโยชน์ต่อประชาชนดังนั้นบุ๋มจึงไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งทะเลาะกับใครถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบๆเดี๋ยวทำบุญไปให้งานนี้ทำให้แฟนๆที่ชื่นชอบบุ๋มปนัดดาต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างเป็นอย่างมากเลยอันนี้ไม่ได้เข้าข้าง เอ๋ปารีณานะเพราะวันนั้นแม่ก็เห็นบุ๋ม มีลงข่าวบุ๋มบอกว่าอยากให้คดีข่มขืนเนี่ยเป็นคดีอาญาซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นมาตั้งหลายร้อยปีแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะอาจจะว่าบุ๋มพิมพ์ด้วยความรวดเร็วหรือว่านักข่าวตกหล่นอะไรไปอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเป็นถึง กรรมาธิการที่ปรึกษากรรมาธิการตั้งหลายคณะไม่รู้เหรอว่า คดีข่มขืนกระทำอนาจารเนี่ยมันเป็นคดีอาญามาหลายร้อยปีแล้วมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา อาจจะเป็นเพราะบุ๋มพิมพ์ผิดก็ได้หรืออาจจะเป็นเพราะนักข่าวลงไม่หมดก็ได้ เข้าใจไหมคะอันนี้คือไม่ได้เข้าข้างใครเลยนะคะไม่ได้เข้าข้างใครเลย